พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เมื่อพระเยซูเจ้าทรงทราบว่ายอห์นถูกจองจำจึงเสด็จไปยังแคว้นกาลิลีทรงออกจากเมืองนาซาเรตมาประทับอยู่ที่เมืองกาเปอร์นาอุมบนวังบนฝั่งทะเลสาบในดินแดนเผ่าเซบูลุนและนัฟทาลีทั้งนี้เพื่อให้พระดำรัสที่ตรัสทางประกาศกอิสยาห์เป็นความจริงว่าดินแดนเซบูลุนและนัฟทาลีเส้นทางไปสู่ทะเลฟากโน้นของแม่น้ำจอร์แดนแคว้นกาลิลีแห่งบรรดาประชาชาติประชาชนที่จมอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ ผู้ที่อาศัยในดินแดนและในเงาแห่งความตายแสงได้ส่องขึ้นมาเหนือพวกเขาแล้ว นับแต่นั้นมาพระเยซูเจ้าทรงเริ่มประกาศเทศนาว่าจงกลับใจเถิดเพราะอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว ขณะที่ทรงดำเนินไปตามชายฝั่งทะเลสาบกาลิลีพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับแอนดรูน้องชายกำลังทอดแห เขาเป็นชาวประมงพระองค์ตรัสสั่งว่าจงตามเรามาเถิด เราจะทำให้ท่านเป็นชาวประมงหามนุษย์ เขาทั้งสองก็ทิ้งแหไว้และตามพระองค์ไปทันที เมื่อทรงพระดำเนินไปจากที่นั่นพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคนคือยากอบบุตรของเซเบดีและยอห์นน้องชายกำลังซ่อมแหอยู่ในเรือกับเซเบดีผู้บิดา พระองค์ทรงเรียกเขาทันใดนั้นเขาทั้งสองก็ละทิ้งเรือและบิดาและตามพระองค์ไป พระองค์เสด็จไปทั่วแคว้นกาลิลีทรงสั่งสอนในสารธรรมทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรทรงรักษาโรคและความเจ็บเจ็บไข้ทุกชนิดของประชาชน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องอาทิตย์ที่สามของเทศกาลธรรมดาก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพระวาจาของพระพุทธเจ้าก็พูดถึงยอห์นนะผู้ทำพิธีล้างเป็นผู้ชี้เป็นผู้บอกศิษย์ของท่านให้รู้จักกับพระเยซูเจ้านะว่าเป็นพระผู้ไถ่เป็นลูกแกะของพระเจ้านะเป็นพระบุตรของพระพุทธเจ้า ในอาทิตย์นี้ พระวรสารก็บอกว่ายอห์นนี่ถูกจับถูกจับขังคุก ยอห์นนี่ออกเทศนาสั่งสอนก่อนพระเยซูเจ้า แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะติดตามท่านนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกจับเข้าคุกนะกษัตริย์เฮโรดจับยอห์นเข้าคุก จับเพราะว่าไปบอกเฮโรดนะเรื่องความชั่วความไม่ดีของเฮโรดนะ เฮโรดเลยจับขังซะเลย พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ได้ยินข่าวนี้นะ ยอห์นถูกจับแล้วต่อไปก็คงเป็นพระเยซูเจ้านี่แหละนะ พระเยซูเจ้าจึงเสด็จไปเมืองกาเปอร์นาอุมนะ ออกจากเมืองนาซาเรต บ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์นะ อยู่ในป่าในดงบ้านหมู่บ้านเล็กๆนะ ไปสู่เมืองใหญ่นะ เมืองกาเปอร์นาอุมเป็นเมืองใหญ่ เมืองชายทะเลนะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีผู้คนจำนวนมากนะ พระเยซูเจ้าไปก็เพื่อที่จะ ประกาศข่าวดีนะ ก็ต้องให้คนเยอะๆได้ทราบได้ฟังข่าวดี ได้ฟังคำเทศสอนของพระองค์ ได้รักษาได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์นะ แล้วก็ในเมืองกาเปอร์นาอุมนี้ก็มีคนหลายประเภทนะ มีทั้งคนดีคนชั่ว ส่วนใหญ่ก็ ไม่ดีเท่าไหร่นะ เป็นเหมือนคนที่อยู่ในบาปนะ ในเงามืด ในเงามืด พูดง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าผู้ที่อยู่ในความมืดก็คือคนที่ตกอยู่ในบาปนั่นแหละนะ คือตายก่อนแต่บาปนะ ก็เหมือนกับอยู่ในความมืดนะ พระเยซูเจ้าก็เสด็จไปที่เมืองนี้ และสิ่งที่พระองค์ไปและประกาศก็คือเรื่องพระอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้านะ พระองค์บอกว่าพระอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว นี่คือข่าวดีนะ นี่คือคำสอนที่พระเยซูเจ้าพระองค์ประกาศ ให้กับคนที่เมืองนั้นได้ยินได้ฟังว่า พระอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้อยู่ไกลนะ ไม่ได้อยู่ไกลๆได้เมืองสวรรค์นะ อยู่ใกล้นะ พระอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้า หรือว่าพระอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้เรานะ เพราะมันอยู่ไกลจากเรานะ โอ้ยไม่ได้ไปดอกสวรรค์ <laughs> คือสิตกนรกนะ ไม่ใช่นะ เราคริสตชนหลายคนก็คิดว่าเมืองสวรรค์นั้นอยู่ไกล นรกนั้นอยู่ใกล้นะ คือสิมามอมามอลงอยู่เรื่อยๆ <laughs> นรกนะ ไม่จริงนะ พระเยซูเจ้าบอกพระอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว และเพื่อที่เราจะเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์หรือว่าพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า เราไม่ต้องทำอะไรมาก กลับใจแค่นั้นนะ พระเยซูเจ้าบอกนะ พระองค์เทศนาว่าจงกลับใจเถิด เพราะอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว ผู้ที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ แค่กลับใจ กลับใจในที่นี้ไม่ใช่เปลี่ยนศาสนานะ แต่ว่ากลับใจในที่นี้หมายถึง เราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา อีหยังที่เฮาลองรับตาเบิงคิดเบิงนะ เฮารู้สึกว่ามันชั่วนะ มันบ่ดี มันบกพร่องในชีวิตของเรา อะไรที่มันผิดต่อความรัก มันผิดต่อแนวทางคำสอนขององค์พระเยซูเจ้านะ เราก็กลับนะ เปลี่ยนนะ กลับใจแค่นั้นนะ รู้สึกว่าเฮามันสิเว้ามากปากบ่แดงนะ ด่าตายด่าเก่งๆนะ เราก็เปลี่ยนกลับใจนะ เศร้านะ เราก็ไม่ต้องพูดมาก พูดให้น้อยลงนะ พูดในความจริงนะ แล้วก็พูดด้วยความสุภาพไพเราะอะไรทำนองนี้นะ คือการกลับใจนะ มันเห็นคือเก่าอะไรนะ กลับใจหมายถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา อะไรที่ เรารู้สึกขี้เกียจนะ บ่ขยัน ขี้ข้านขี้ข้านนะ เราก็ขยันซะนะ กลับใจก็คือเปลี่ยนนะ เศร้าขี้ข้าน ลงมือ ลงมือทำ ลงมือปฏิบัตินะ อะไรที่มันอยู่ห่างจากพระพุทธเจ้านะ บ่อยากไปวัดไปว่า บ่อยากสวด บ่อยากภาวนาปานใดนะ เราก็กลับใจนะ เราก็ไปวัดไปวาหน่อย รู้จักสวดภาวนา เพิ่มขึ้นเลยก็คือกลับใจนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้ก็ต้องกลับใจนะ เป็นสาระสำคัญ และในการทำงานของพระเยซูเจ้า ซึ่งเราได้ยินได้ฟังในวันนี้ พระองค์ทรงเรียกมนุษย์นะ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับแอนดรูน้องชาย กำลังทอดแหอยู่นะ พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิด พระองค์เชื้อเชิญนะ เชิญนะ มนุษย์ให้มาร่วมงานกับพระองค์ ในพระวรสารก็มีอยู่สี่ท่านนะ ก็คือซีโมนเปโตร แอนดรูคนที่สองนะ เป็นน้องของซีโมนเปโตรนั่นแหละนะ แล้วก็คนที่สามก็เป็นยากอบ แล้วก็ยอนนะ คนที่สี่นะ ยอนนะ พระเจ้าเรียกทั้งสี่คนนี้เป็นชาวบ้านธรรมดานะ บ่ได้เก่ง บ่มีการศึกษานะ ซัมมูเฮาละนะ เป็นเห็นให้เฮ็ดหน้าก็ทำมาหากินนะ สำหรับเขาอยู่ที่ทะเลสาบกาลิลีก็เป็นชาวประมงนะ หาปูหาปลานะ เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่มีความรู้ แต่ว่าพระเยซูเจ้าเชิญนะ เรียกเชิญให้มาร่วมงานกับพระองค์นะ มาทำงานนะ มาเป็นชาวประมงหามนุษย์นะ คือมาทำงานของพระผู้เป็นเจ้านั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้า พระเป็นเจ้านั้น เชื้อเชิญเรามนุษย์นะ ให้มาร่วมงานกับพระองค์เสมอ หมู่เจ้าคือกันนะ พระเป็นเจ้าก็เอิ้นนะ เชื้อเชิญเราทุกๆคนนะ ให้มาประกาศข่าวดี มาเป็นปากนะ มาเป็นมือเป็น เท้าของพระเยซูเจ้านะ เราก็ต้อง ยินดีนะ ติดตามพระเยซูเจ้านะ ไม่ใช่ ย่างต่อยๆนะ แต่ว่าหมายถึงว่าเรามาเป็น เป็นปากนะ ประกาศ ข่าวดีร่วมกับพระเยซูเจ้า ประกาศข่าวสารแห่งความรักของพระผู้เป็นเจ้านะ เรามาเป็นมือไม้ที่คอยช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องของเราเหมือนที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงทำนะ ดังที่พระวรสารบอกว่าพระองค์ทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรนะ ประกาศข่าวดี อย่างที่สองทรงรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิดของประชาชน อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าทำนะ และเราผู้ซึ่งได้รับการเชื้อเชิญ เวลาที่เรารับศีลล้างบาปแล้ว ให้มาร่วมงานกับพระองค์ เราก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้ คือประกาศข่าวดี และรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิดของประชาชนนะ คงไม่ใช่โรคทางกายนะ แต่ว่าเป็นโรคทางความเชื่อทางจิตวิญญาณนะ โรคบ่มีพระบ่มีเจ้า โรค <laughs> ขี้โกง โรคอย่างก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำนะ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องของเราเอาละ ก็ฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เราได้คิดได้พิจารณานะพี่น้อง พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าอยู่ใกล้แล้วนะ ไม่ได้อยู่ไกลจากเรา และเพื่อเราจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า เราก็ต้องกลับใจ เราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา และเราคริสตชนทุกคนถูกเชื้อเชิญนะ ในศีลล้างบาปให้มาร่วมงานกับพระเป็นเจ้า มาร่วมงานในการประกาศข่าวดีของพระองค์ คือสร้างพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั่นแหละนะ ขอพระเป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพรเรา